นะครับ ตอนนี้ครับ เจ้าที่ลงมาดูพื้นที่ครับ เป็นเจ้าที่ตำรวจนะ มาดูตรงที่เจอกระดูกนะฮะ
ไม่เอาไง
เอา
ดื้ออะไร
เขาบอกให้เป็นภาระเขาก็ต้องไปถ่ายต่อใช่ไหมเหมือนผมเอามาให้ผมเนี่ย
เจ้าหน้าที่มาเนี่ยยูทูบเบอร์เป็นร้อยเจ้าหน้าที่คนเดียวลุม
ไอ้ตัวสิเพชร
ตอนนี้กำลังไปเดินดูชิ้นส่วนกระดูกนะฮะ
ไหนจะเอาของดีของท้าวเวสสุวรรณมาให้
อยู่ด้านโน้นเนาะ
มีอะไรไหมใครให้มา จานเจใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปดูกัน
โอเคโอเค
แล้วถ้าเป็นกระดูกใหญ่หรืออะไรก็
กระดูกใหญ่
กระดูกอยู่ใน
หมูกับกระดูกหมา
พานสี เขียวนะ ในจานสีเขียวตอนนี้
ครับ
เก็บไว้อยู่รอพิสูจน์นะครับ
เดี๋ยวลองดูเศษเล็กๆดูอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวผมแยกไว้ให้
อันไหนน่าสงสัยเก็บไว้ให้
เขาบอกให้ดูกระดูกสีขาว
เราไม่หลุด
จะไปทำธุระครับผมเพิ่งกลับมาจากสพ
พรุ่งนี้ปิดแล้วใช่ไหมหัวหน้า
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
แต่เขาก็เห็นลงข่าวแถลงปิดพรุ่งนี้
เอกสารก็ยังไม่มาพี่
เอาเหรอแล้วนายเห็นนายอำเภอเอาแล้วใครเอาเอกสารนายอำเภอมาลงว่าสั่งยุติ
ไม่รู้
ข่าวลงไปมั่วไปหมดเลยอะ
ไม่มีพี่
เออที่ข่าวมาบอกว่านายอำเภอบอกให้หยุด
นายอำเภอสั่งแล้วว่าให้หยุดปฏิบัติการทันที
จะโดนน้ำไปแล้ว
ได้แน่นอนแน่นอนเพชร เดี๋ยวยูทูบเบอร์เตรียมดูน้องเพชรนะครับวันนี้ณเดชน์จะลงน้ำอีกแล้ว
ใช่ เอาแล้วลูกพี่เองไปไหนอะ
ไปไหนก็ไม่รู้ยังไม่เจอตัวเลย
จับปูเสร็จแล้วก็ไปไหนไม่รู้
ตกลงคือ
เป็นไงบ้างไปหาหมอบ้าง
หาต่อ
หาต่อครับหาต่อก็เดี๋ยวพี่เขาจะมาตอนเย็นเขาจะมาเก็บไป
น่าสงสัยเนาะ น่าสงสัย
แล้วได้กินยาบ้างวะเนี่ยไปหาหมออ่ะ
อ่ะก็เป็นชิ้นส่วนกระดูกนะ แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นของคนหรือว่ายังไงนะ
กินใช่ไหม
แต่ว่า
อืมมันได้ดีขึ้น
เป็นกระดูกใหม่เนาะ วางอยู่บนจานนู้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวทางเขาจะเข้าไป
ให้กินยาวันหนึ่งเลย
หาตรงจุดที่
วันละเม็ด
เจอก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใหญ่ไหม
แต่ว่ามันจะเป็นจุดที่ใกล้เคียงนะเพราะว่าตรงที่จุดที่เจอตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดที่ แม่น้องขูดหยดขึ้นไป
อ๋อหมอนัดเดือนหน้าครั้งหนึ่งเขามารับเหรอ
ครับผม
มันจุดที่ใกล้เคียง
เป็นจุดที่ใกล้เคียงเลย
นัดเป็นไง
เลนในจุดที่ใกล้เคียงที่น้องบอกว่าโยนลงไป
ครับ
อ๋อ
ยังไงขอให้ใช่
หมอใจดีไหม
น่าสนใจจริง
ถ้าพบเศษผ้าที่เป็นเศษผ้าใหม่ก็ถือว่า ใช่แล้วล่ะนะครับ
อืมก็ค่อยกินเยอะ
เพราะว่าวันนี้อาจารย์เจจัดเต็มเนาะ
เจอแต่เศษกระดูกเนาะ
ทำพิธ
ถ้าเจอี
ไม่ว่าจะเป็นการสวดเนาะ
ปฏิหารแกนี่อยู่จริงนะ
แล้วการบอกกล่าวนะเป็นพิธีการใหญ่มากนะครับ
น่า อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะ ยุติการค้นหาอย่างเป็นทางการสำหรับ การค้นหาของอาจารย์เจนะครับ
ออกคณะของอาจารย์เจใช่ไหมครับ
คณะเลยเป็นคณะของอาจารย์เจ อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับ แต่ก็อาจจะมีปาฏิหาริย์ อย่างคดีน้องน้ำเมื่อวาน ภายใน7 วันเจอก็เจอจริงๆ
ไม่เจอกระโหลกเลยครับ
อยู่เขาไปเห็นอยู่ในป่าอ้อยนะ
กะโหลกอยู่ในป่าอ้อย
บินโดรนเจอในป่าอ้อย
แยกกันไอ้คนฆ่ามันแยกเขาเหรอแยกโจทย์หรือว่าไง
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่อย่าบอกนะอยู่ในป่าอ้อยจริง
เขาบินโดรนเจอแต่
ๆแล้วได้แล้วเหรอ
กำลังเข้าไปดู ก็ช่องแปดไลฟ์สดพูดไปเลย
เจอชิ้นส่วนกะโหลกในป่าอ้อยนะ
ต้องถามช่องแปดดูสิ
ต้องถามช่องแปดดู
เมื่อวานเนี้ยผมกับช่องแปดคุยกันกับแล้วก็
โคราช
อ่ะเขาบอกว่างั้นเลยอ่ะ
พี่ต้อยคุยกัน
เขาว่าเจอกระโหลกเลยอ่ะ
ก็อาจจะใช่กระโหลกไง
ทางนู้นเจอกะโหลกทางนี้เจอชิ้นส่วนกระดูกครับอาจจะเจอพร้อมกันเนาะ
เราจะแยกร่างไงดีเว้ยนี่ โอ้ย
ซื้อเครื่องบินมา
เครื่องบินก็ไปไม่ทัน
โอ้ครึ่งชั่วโมงก็ทันแล้ว
เอาละพี่อ๋อบอกว่า
คอปเตอร์เดียวไหม อ๋อ
วางแผนผิดแล้วบอกนะ
วางแผนผิดแล้วเรา
นี่
กำลังจะโดดน้ำ
ผมจะบอกว่าเนี่ยวันนั้นเห็นทิ้งน้องเนี่ยไปอยู่กับสารวัตรกันหมดเลยอะ ผมเห็นโอ้โหขึ้นกันหมดเลยอะ
เราอยู่กันหมดเลย
ทิ้งน้องอะทิ้งน้องที่คลองท่อไปอยู่กับสารวัตรกันหมดเลยอะ
อาจารย์ไม่มาเองอ่ะ
บ้านผมนั่นอะ
อาจารย์ไม่มาเองผมก็ไม่มี
เลยไปอีกหน่อย
อ๋ออยู่แถวบ้านอาจารย์พอดีเลย
อะไรถ่าย
ใช่ไอ้ซอยนั้นก่อนถึงซอยนั้นนะเป็นที่ทำงานผม
อ๋อ ฮะ
เอาละครับ
มันมีฤาษีมีคนมีหมอดูไปด้วยนะ
กินข้าวแล้วเนาะ นะครับก็เป็นวัตถุ
ใคร
ฤาษีจากแถววัดธรรมกายฮะ
น่าสงสัยหนึ่งชิ้น น่า
ไปทำอะไร
สงสัยอีกชิ้นหนึ่ง
บอกว่าจะไปเกลี้ยกล่อม
การค้น
อ๋อไม่มีทางอะไม่มีทาง
ว่าต่อวันนี้ อาจจะค้นหาเริ่มใหม่
ผู้ก่อเหตุแต่ว่าตำรวจไม่ให้
เจออะไรเพิ่มเติมไหมเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกครั้งครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
แต่ว่า ผมวันนั้นนะผมคุยแล้วว่ามียาเสพติดนะพอดีมีพี่เอาเป็นว่าคือทีมพวกเรานี่แหละที่เขา บอกอาจารย์ขอเซนส์ก่อนไปนิดนึงผมบอกว่ามียาเสพติดนะเพราะว่าอาการเนี้ยคือเรื่องทั้งเรื่องอะผมเคยมีเพื่อนลักษณะนี้
ครับ
มีเพื่อนลักษณะเนี้ยแล้วก็เขาคลั่งพระเจ้าแต่อันนั้นคือเขาคลั่งเลยนะเขาเชื่อพระเจ้าเชื่อสัตว์ต่างดาวเชื่ออะไรเงี้ยด้วยอาการของฤทธิ์ยามันกำเริบอะ
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าพี่นักข่าวช่องหนึ่งไปบอกว่าพี่
เอาน้ำป่ะตัง
อาการเนี้ยมันอาการคลั่งยาให้ระวัง
น้ำเปล่าไหม
อืม
ถ้าจะคุยกับเขาอ่ะต้องคุยกับเขาเชิง เชิงตัวเราว่าเชื่อด้วย จะคุยกับคนพวกนี้จะต้องคุยก่อนว่า เราเชื่อด้วยว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
อยู่ไม่ถูกเลยเว้ย
โอ้ยก็ทำใจร่มๆมั้งเถอะ
อนุก็จ้างคนไปเลยให้เขาถ่ายให้
ให้รัฐให้จ้างหลานไปน่ะ
นะครับ มันก็ต้องอย่างนั้นแหละอย่างนั้นก็ทำไม่ได้
เอากลับไปเลยพี่ไปแล้วเหรอ เดินทางปลอดภัยครับ
บาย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 
ครับ
เอาไปก่อนพี่ไปก่อนไปเอาข่าวสำคัญก่อน
เดินทางปลอดภัยครับ
ไปก็คงได้ถึงเย็นพอดีแหละ พี่อ๋อกลับแล้วนะครับตอนนี้ฮะ ไปแล้วครับตอนนี้ ไม่น่าเชื่อว่าจะกลับไวขนาดนี้ ไปแล้ว
ไปไหน
ฮะ จะไปที่รถแล้วตอนนี้ฮะ
บ้าง
นะ
เดี๋ยวให้ลมเย็น เมื่อวานลมเย็นนะครับ
ไปยังไงจะ
เมื่อวานร้อนมากไม่มีลมเลย
ได้มาร้อนนะ
ทันเหรอ
เอาไปจริงๆด้วย
ไม่ทันแล้วถ้าเขาเจอ
เอาละครับตอนนี้แหละครับผมนะ แกกำลังจะไปแบ่งขึ้นรถแกคันหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวไปหาทางนู้นทางนี้ดันเจอต้องกลับมาทางนี้อีก
เอ้าคนนี้เราก็ต้อง
พี่อ๋อ ตามข่าวสองข่าวสองงานนะครับ
บอกว่าวันนี้เราต้องเจอเหมือนกันแล้วทางนู้นยังเจอเลย
เราต้องมีเป้าหมายนะไม่มีเป้าหมายก็เหนื่อย
เอาสตาร์ทรถไปจริงๆด้วย เอาจริงๆนะเนี่ย
เดี๋ยวไปถึงครึ่งทาง
ไป
โอ้300 โลแกยังกล้าขับรถไปเนาะ
เราก็บอกเจอแล้วเหมือนกัน
ดูสิ
โอ้ ไปโคราช ที่กี่โมงถึงนู่นประมาณเย็นพอดีแหละ
เย็นพอดีฮะ
5 โมง
วันนี้เที่ยง
เออ
3 โมง 4 โมง
ขอบคุณครับ
แกไปชาร์จแบตโทรศัพท์
นี่ครับ
นี่เปลี่ยนบรรยากาศเลยสวดมนต์เปลี่ยนที่
อ๋อ
เปลี่ยนบรรยากาศด้วย
เอาพักเบรกรอดูบรรยากาศตอนบ่าย ตรงบริเวณด้านโน้นจะเป็นยังไงนะทุกคน
เอาแล้วเด็กๆคนขุดไปไหนกันเบรก
ใช่โครงกระดูกไหม
นี่นะที่นอนเขาประจำเลยครับ
ที่เป็นของน้องไหมรอติดตามกันครับ
เพื่อนเจ้าเพชรนั่นแหละครับ
ซื้อไหม
อย่างนี้ต้องยำปูเค็ม
มา
ถ้ามันเปรี้ยวๆ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับขอลงคลิปก่อนครับ มีความคืบหน้ายังไงก็จะถ่ายให้ทุกคนได้ชมกันนะผ่านช่องมานาสตอรี่ครับสวัสดีครับ
เป็นลัง